สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยต้นไม้ที่รัก สำหรับวันนี้คุณครูน่าจะมาสอนเรื่องประโยชน์ของต้นไม้ และโทษของการตัดไม้ทำลายป่าค่ะ ประโยชน์ของต้นไม้ 1. ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ 2. เป็นแหล่งของความชื้นตามธรรมชาติ 3. ลำต้นสามารถนำมาแปรรูปทำประโยชน์ต่างๆ เช่น บ้านเรือน ที่พักอาศัย สะพาน เฟอร์นิเจอร์ เรือ 4. พืช ผล สามารถนำมารับประทานเป็นอาหารหรือยารักษาโรคได้ 5. เป็นร่มเงา บังแสงแดดให้เกิดความร่มรื่น โทษของการทำลายป่า ทำให้เกิดน้ำท่วมในฤดูฝน การกระทำใดๆที่รบกวนดิน เช่น การตัดไม้ทำลายป่า ไฟป่า การชักลากไม้ ทำให้ผิวดินแน่น จำนวนรูพรุนขนาดใหญ่ลดลง การซึมของน้ำผ่านผิวดินลดลง ก่อให้เกิดน้ำไหลบ่าหน้าผิวดินเพิ่มมากขึ้น จนระบายน้ำไม่ทัน ทำให้เกิดเป็นอุทกภัย ทำให้สัตว์ป่าและพืชพันธุ์ธรรมชาติ เมื่อป่าถูกทำลาย สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัย ทำลายแหล่งอาหาร และทำลายแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ป่า นอกจากนี้ยังทำให้การหมุนเวียนแร่ธาตุในระบบนิเวศเกิดการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ส่งผลให้ความหลากหลายทางชีวภาพในระบบนิเวศเปลี่ยนไป อาจเป็นผลให้พืชและสัตว์บางชนิดลดจำนวนลง หรืออาจทำให้เกิดการสูญพันธุ์ไปจากโลก ภาวะโลกร้อน ผลของปรากฏการณ์เรือนกระจกที่ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นดังกล่าว มีผลกระทบต่อเนื่องคือ ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ทำให้เกิดอุทกภัย เกิดความแห้งแล้ง พื้นที่ที่เคยอุดมสมบูรณ์จะเกิดการแห้งแล้ง และสลับกับการเกิดน้ำท่วม โทษของการทำลายป่าเยอะแยะเลยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆไม่อยากให้เกิดโทษดังกล่าวที่คุณครูบอกมา เด็กๆจะต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ และไม่ทำลายป่านะคะ เกมการศึกษา ลองทายดูซิว่า ภาพที่เด็กๆเห็น คือเงาของต้นอะไรเอ่ย หมดเวลา เฉลย เป็นเงาของต้นสนค่ะ ทายถูกกันใช่ไหมคะเด็กๆ เกมการศึกษา ลองทายดูซิว่า ภาพที่เด็กๆเห็น คือเงาของต้นอะไรเอ่ย หมดเวลา เฉลย ต้นมะม่วงนั่นเองค่ะเด็กๆ ทายถูกกันใช่ไหมคะ ปรบมือให้เลยค่ะ เก่งจังเลยค่ะเด็กๆ จบบทเรียนแล้วค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ